สบายดีพี่น้อง รอบสอง จากแพงเบิดสุคู่สุคน พบกับช่องน้องมินนี่พี่น้อง น้องดำกับน้องดินสิส้อน
สบายดีป้าลุง
หาเป็นคนถือคุ
สบายดีป้าลุง
<laughs> พี่น้องจะว่าใช้แฮงงานเด็ก <laughs> อย่าว่ากันเด้อพี่น้อง เด็กน้อยก็ส้อนเองเพิ่นว่า บ่อนเขาเจ้าขุดแมงซอนแตกแตนเบิด งมหอยเจ้าว่าได้เนาะเฮ้ย เออ เออ โอ้ย พี่น้องเอ้ย มีแต่ผู้อยากงมให้พี่น้องเอ้ย มาจ่ายค่าขนมแหน่เด้อพี่น้อง
บ่จ่ายดอก บ่จ่ายก็ได้
พู้น มันเว้าเป็นนะพี่น้อง บักน้อยเสื้อแดงนะเว้าเป็น งมให้ด้วยความสมัครใจว่าซั่น บ่ต้องการหยังว่าซั่น <laughs> เก่งขนาดพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย เพิ่นสิส้อนกินเที่ยงได้นี่นะ
ส้อนกินเที่ยงป้าลุงเอ้ย พอได้อาหารเที่ยงกินแน่นะ
<laughs> คั้นมะกอกนะเฮ้ย
คั้นมะกอกก็ต้องสิแซ่บ
เต็งถือไม้เด้อเฮ้ย เออ นี่ห้ามขึ้นหมดนี่ห้ามนี่ เป็นแนวใด หือ สิได้กินอยู่บ่ หือ
มีทั้งปลาตอง ก็มี
เนาะ
พอได้กินอยู่ พอได้อยู่
<laughs> สิได้กินเนาะ ย้อนเด็กๆ แล้วแถวแนวนี้ เออ ยังได้รางวัลอีกอยู่ ค่าหมึกเมื่อนี่
ปลาซิวก็เอา
เอา
เอาให้เบิด เอาเบิดว่ะ วินปลาตอง
โอ้ย
ว่าให้เลือกเอาได้ บ่เอาเบิดกันสิกินได้
ดาราหน้าใหม่เด้อพี่น้อง อย่าลืมเข้ามาเบิ่งเด้
อ อย่าลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์
โดย
ຖະແຫຼງຂ່າວກັນ.
ໄດ້ອັນໄດ້ຂ່າວວ່າຊິໄດ້ລາງວັນຄາເມືອໂລດ ຖະແຫຼງແຫຼະ.
ຖະແຫຼງກ່ອນເລີຍ. ໄປ ໄປ.
ຍັງແບບເອົາຂີ້ເຫຍື້ອນຳບໍ່ໄດ້.
ເອົາເລີຍຫຳ ບໍ່ໄດ້ຈັ່ງເລືອກເນາະ.
ໄດ້ຈັ່ງເລືອກ. ເຮີ້ຍ ໂຕເຄີຍຂັບຢູ່ບໍ່?
ລຸງຂັບມາແຕ່
ເກັ່ງຂະໜາດນັ້ນພີ່ນ້ອງເອີຍ ເວົ້າກໍເກັ່ງອີກ.
ຍັງນັ່ງກາງຄຸກເດ້.
ໄປທາງພຸ້ນບໍ່ຫຳ ແລ້ວໂງ່ມາເດີ. ເອີ ທີສອງ ຫົວເຮີ້ຍ ມັນຊິບໍ່ມີແຕ່ເທົາບໍ່ເຮີ້ຍ ແຕ່ວ່າມັນໜັກເທົາໄດ້ ອັນແຍງທຸກໂຕນະ.
ວ່າໄດ້ ມີໜັກແມ່ນ
ມີແຕ່ເທົາລ້ວນ
ໆ. ລາບເທົາກິນເປັນຫຍັງຊະເຮີ້ຍ?
ບໍ່ມີລາບແບບນີ້ ມີ
ໃຊ່ຫຳ
ບໍ່ມີ. ໂອ້ ປານນີ້ຈະສອນລົງເລິກ
ເນາະ.
ມັນບໍ່ມີສະຕຶ.
ມີຢູ່ມາກ ມັນມີເທົາເນາະ.
ຖ້າບໍ່ມີເທົາກໍຊິໄດ້ຢູ່.
ເຫັນແລ້ວວ່າຊັ້ນ.
ໂອ້ຍ ບໍ່ຄຸຍເອົານະ.
<laughs>
ໄດ້ ເຄື່ອງທີ່ພຽງໂຄ
ໜາວອັນນັ້ນ ຢູ່ກ່ອນ ມື້ຫຼັງຈະມາຊິບໍ່ ຖາມໄປບໍ່ໄດ້ ຢູ່ກ່ອນ ເປັນເລື່ອງຍາກ.
ເອົາຂາໂຂນ
ອອກເບິດ ອອກແລ້ວຫຳ.
ຍັງ ຍັງ.
ນີ້ເດີ ກ່ຽວຂຶ້ນມານີ້.
ນີ້ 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 ຂຶ້ນນີ້. ຢາກໃຫ້ກິນລົງໄປເອົາ.
ຫັ້ນນະ ຫຳລົງລຸ່ມ ເຕັ້ນລົງແດງລົງແດງເນາະ. ສັ່ນລົງນະຫຳ. ສັ່ນບໍ່ໄດ້ບໍ່? ເອີ
ນີ້ກໍປີງ ໂອ້ຍ ກຸ້ງກໍມີຢູ່ ຍາມໜຶ່ງຂ້ອຍໄດ້ວ່າປີງ. ໂອ້ ນີ້ ປາເກີດນຳ.
ຄັນໄດ້ແບບຊ່ຳນີ້ 5 ບາດກໍພໍກິນເນາະເຮີ້ຍ.
ແມ່ນເດ້.
ເອົາລົງອີກບໍ່?
ສັ່ນໂລດເຮີ້ຍ ແນວນີ້ນະ.
ຢູ່ໆ ພີ່ໆ ກຸ້ງໃຫຍ່ ກຸ້ງໃຫຍ່.
ตบมือชมเชยให้ กดแชร์รัวๆ ให้น้องดำเด้อพี่น้องกับน้องดิน สองหนุ่มน้อยเก่งขนาด
ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้อง
อย่า เท่าเหรอ โอ้ย ผักแข่ก็มี
เฮ้ย
อีสังแหน่บ่
อีหยัง หากเห็นเนี่ย
บ่เห็น บ่ได้มาสอนแต่พี่แต่เฮิง
ถ้าจะลงใส่น้ำจังล้างเอา เลือกเอา
ป้า
ให้กำลังใจน้องดำกับน้องดินแหน่เด้อพี่น้อง เก่งแท้ๆ น้อยๆ นี่ก็ได้ แม่นหยังนะ
ได้เอาใหม่มานำ
ก็มีอยู่ดอก มันออกเบิดจ้ะ เด้ก็มีอยู่ นี่ปิงนี่
<laughs> ตำรวจน้ำ
เฮ้ย มันบ่จับคนพี่น้องเอ้ย
ตำรวจน้ำพี่น้อง
น้องดำกะจับปิงเด้อปะลุงเด้อ
โอ้ย ไป โอ้ย ถึงไฟเลย จับเดี๋ยวคนอยากไว้มันจับคนได้ ตำรวจน้ำ
ตำรวจน้ำปะลุง หากข้าบ่ย่านปิงดอกเฮานี่
เออ ไผสิย่านเนาะ ย่านเดี๋ยวมันจับมาแล้ว ถ้ามันบ่จับก็บ่ย่านดอก
นี่ นี่ปลาลดแล้ว
คือว่ามีสองตัว คือว่าดาว
ตัวเดียว
คนนั้นน่ะเห็นสองตัว จับยากอยู่ดอก
ก็มีก็ได้อยู่ดอก ซ้ำเมื่อกี้นี่ดอก
ตัวนี้ตัวใหญ่เลย
มันมุดขี้ดินเก่งในปลาลดนี่
คนอันเดียวเดี๋ยวทำอะ คนอันเดียวมันต่อยากเนาะ มันยาก
หอยนี่หลายหลาย
แม่นบ่
เจ้าว่าคือไผบ่ทันอยู่บ้านนี่ บ่ต้องใส่ จะเขาดิ้นงุมเอา
มีหมดเขา
ไปอยู่บนนี้สิ
ไปเรื่อยๆ หาค้อนก่อน
อย่าทำนี่ลงดิ
โอ้ บ่ได้ดอกรอบนี้ รับประกันเลย
ค้อน
มา ค้อนทั้งนั้นเลย
ใส่
น้องนี่มีค้อน
น้องหนามีบ่ค้อน
เออ มีอยู่ได้เฮ้ย
ก็มีอยู่
โอ้ นี่นะนี่ น่ะเนาะ อุสุอยู่
อุ้ย หลายหลาย สอนแถวแคมทางนี้ก็หลายนะ
แม่คนนี้มันมีคนหลาย น้องมีคนหลาย
ตื่นเบิดก็เรียกว่าตำรวจน้ำซะดอก
บ่มีดอกตำรวจน้ำนะ มันอยู่ฝั่งพู้นเบิด
โอ้ มันอยู่แถวแถวตื้นๆ อยู่
สอนเลิกได้บาดนี้ดินเอ้ย บาดนี้
เบิ่ง สอนมากวงมาไกลน่ะ ถืกอยู่บ่
มีแบบขี้ดินนะ มีขี้ตมมาบางหมดแล้ว บางหมดบางบ่อนกะ
บ่มี มีอยู่ พอได้ พอได้
เยอะ เยอะแยะอยู่นะเฮ้ย
พู้นได
สอนจัก 10 บาท มันสิบ่ได้บ่ปองบ่ โอ้ย ขาวอีหลี รอบนี้บ่มีขี้ดินมาปน
เนาะ
เบิดมันก็ได้อยู่ดอก จับปนเนาะ
ก้อยแล้วแซ่บ
ยังบ่กินอยู่ก้อย ยังบ่อยากก้อย
ตัวอย่างนี้เลยเธอ
บ่ ก้อยบ่กินดิบ
กินได้ทุกที่หูทุกทางนะแถวนี้
เจอขยะ ขยะ
ห่วย
บ่มีหรือว่ามี
นี่ทำนาตีนน่ะ
หาโตมันนักอีกสักก้อนสักบาท
ทั้งหัวนี่
ทั้งหัวจะบ่มีนี่บาด ปิ้งกับ
อันนี้มันมีตัวใหญ่อยู่น่ะ
ที่ว่ามันบ่หอยอ่ะ
งม
เอ้ย จังสิคะ
นะ มันมีอยู่ได้เต็นอยู่ตัวใหญ่
ก็มี มีหางบ่หลายตัวอัน ตัวนั้นซ้ำ
ปลาซิวก็มี
ลูกไปหาเล่นแถวเลิกคุณนอนน้ำนะดิน
งมหอย
งมหอยน้ำเล่นน้ำ
เบิ่งดูพี่น้อง ได้บ่ เอาพดไม้ปก ย่านมันเต้นออก ได้หลายเติบพี่น้อง คันมะกอกกินอยู่ป่ามัน อำลาพาจากเลยพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุคน อย่าลืมเข้ามาให้กำลังใจน้องดำกับน้องดินเด้อพี่น้อง เก่งแท้ๆ อยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุคน พ้อกันใหม่คลิปหน้า สบายดี